นะครับ มาอยู่ในชุดนินจานะครับ เตรียมพร้อมที่จะไปตักแกลบดำกันแล้วนะครับ เอ่อหรือว่าขี้ด่างดำนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์นะครับอ่านี่ พลั่วนะครับ อันนี้อ่าสำคัญที่สุดนะครับ เอาไว้ใส่ ไปเอาไปพอกันดีกว่าครับ ว่าผมจะตักแกลบดำยังไงฮะไป นะฮะเรามาถึง นะครับแกลบดำนะครับ โอ้ไกลนักนะครับ ไกลนักขนาด ครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้าน ที่มีแกลบดำแล้วนะครับ เราขอเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็มีคนสงสัยนะครับว่าแกลบดำนั้นคืออย่างจริงๆแกลบดำนั้นก็คือเปลือกข้าวที่สีแล้วนะครับ นำไปทำการเผาไหม้เนาะมันก็กลายเป็นแกลบดำนะครับ
สอบบิ๊กเลยนะครับสอบใหญ่
แกลบดำนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เอามาผสม ดินนะครับทำให้ดินร่วนซุยได้นะฮะ เราก็ เนี่ยฮะวิถีชาวบ้านเราอันใดที่มันมี ในชุมชนในท้องถิ่นเราก็นำมา ผสมผสานประยุกต์เอานะครับ จริงๆสูตรปุ๋ยมันบ่ตายตัวนะครับ เราจะใช้อย่างก็ได้นะฮะ มันก็ ไม่ยากนะครับ ก็มีปุ๋ยคอกเหียมีแกลบดำเหียนะครับมีหมุยมะพร้าวเหีย ถ้าเป็นไปได้ก็ นี่ฮะ ที่หาได้ง่ายๆนะครับ ตักได้นักแล้วนะครับ มันก็ เก้าอี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวกระสอบมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอารถมาใส่มันครับนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับเนาะ